ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากจะขออยู่ในเกม FIFA อีกสักหนึ่ง อี พี นะครับผมซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปนี้นะครับก็คือคลิปการแนะนำ FIFA สองพันยี่สิบสาม แล้วก็แนะนำการเซตจอยต่างๆนะครับบนเกม FIFA นั่นเองนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปนี้ไปได้ไม่นานนะครับก็มีพี่ๆประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับแอดไลน์ทักมาถามผมว่าพี่ครับผมตั้งค่าจอยเหมือนพี่แล้วผมเซตทุกอย่างเหมือนพี่แล้วทำไมผมกดแย่งบอลคอมไม่ได้อ่าทำไมผมกดเข้าแย่งแล้วทำไมมันถึงไม่แย่งบอลให้โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับวิธีการเข้าสกัดบอลการเข้าแย่งบอลของเกม FIFA นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้องแยกอย่างนี้ก่อนในเกม FIFA เนี่ยวิธีการเข้าแย่งบอลเนี่ยถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเกม FIFA มาก่อนหรือว่าใครที่เล่นแต่เปสแล้วเพิ่งย้ายมาเล่น FIFA เนี่ยจะค่อนข้างสับสนค่อนข้างงงนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมเรากดแย่งบอลแล้วทำไมมันไม่แย่งเหมือนเปสใช่ครับถ้าเป็นเปสนะครับเราแค่กด อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ย เอ ไอ มันก็จะวิ่งเข้าไปแย่งบอลให้เราอัตโนมัตินึกออกไหมแต่ถ้าเป็นของ FIFA เวลาเรากด อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วเนี่ย เอ ไอ มันก็จะวิ่งเข้าไปนะแต่ว่ามันจะไม่แย่งบอลให้นะครับมันจะเป็นการไปยืนประคองอยู่ใกล้ๆบอลนั้นนะครับแต่ว่ามันจะไม่เอ่อเอาขาไปแย่งบอลเอาขาไปเสียบไปอะไรให้นะครับเราต้องกดแท็กเข้าชนเองนะครับมันถึงจะทำการแย่งบอลให้เรานะครับจริงๆเอ่อถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยถ้ามาเล่น FIFA เป็นอ่าภาคแรกในปีนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาจูนสักสักนิดนึงสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า ระบบต่างๆการกดการยิงทุกอย่างเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับเปสถ้าเราเซตจอยตามคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เราต้องทำการตั้งค่าจอยก่อนนะครับผมเพราะว่าปุ่มกดใน FIFA ถ้าเล่นแบบ standard เนี่ยปุ่มกดเนี่ยอย่างเช่นอ่าปุ่มวิ่งเร็วเนี่ยมันจะสลับกับเปสเปสจะเป็น อาร์ หนึ่ง FIFA จะเป็น อาร์ สอง ส่วนตัวผมผมจะถนัดปุ่มเหมือนเปสมากกว่าผมก็เลยจะตั้งค่าให้เป็นเหมือนเปสหรือว่าถ้าพูดง่ายๆตั้งค่าปุ่มกดเหมือน Winning นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาแนะนำเพื่อนๆไม่ใช่ว่าผมเล่นเก่งหรืออะไรนะผมออกตัวก่อนผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าผมก็จะมาแนะนำให้พี่ๆที่ไม่รู้นะครับบางคนบางคนก็สงสัยมีนะมีถามผมสองคนว่าจอยผมพังหรือเปล่าครับพี่ทำไมผมกดแย่งบอลแล้วทำไมคอมมันไม่เข้าไปสกัดให้ทำไมมันไม่เข้าไปแย่งให้วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปประกอบไปด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีการเข้าแย่งบอลหรือการสกัดบอลของ FIFA นั้นมันมีวิธีแบบไหนกันบ้างครับแต่ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับทุกคนต้องตั้งค่าปุ่มกดต้องเซตปุ่มกดทุกอย่างนะครับให้เหมือนที่ผมทำไว้ก่อนนะครับก็คือว่าเซตให้เหมือนกับเกมอ่า Winning หรือว่าเกมเปสนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเซตนะครับก็จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองเลื่อนลงไปดูได้นะครับผมเพิ่งลงคลิปไปประมาณ สองถึงสาม วันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
In an
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม FIFA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าบอลของ FIFA ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมจะคืนบอลให้ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับอ่ะ อันนี้นะครับผมจะลองกด อาร์ หนึ่ง กับกากบาทนะครับ ทุกคนลองดูนะครับ เห็นไหมคอมมันจะไม่เข้าบอลให้เรานะ มันจะเป็นการวิ่งประคองไปเรื่อยๆเนี่ยลองลองดูในคลิปนะครับ อันนี้ผมกด อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง กับ X นะครับ มันจะเป็นการวิ่งประคอง มันจะไม่เอาขาไปแหย่บอลให้เรานะครับ ซึ่งหลายคนที่เพิ่งมาเล่น FIFA เนี่ย มักจะเจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ว่าทำไม เอ ไอ มันไม่แย่งบอลให้เรานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมจะกดแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เราเล่นกันนะครับ ลองดูนะครับนี่นะครับ มันวิ่งมาก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่แย่งบอลให้เราเห็นไหมเนี่ยมันจะวิ่งประคองอยู่อย่างเงี้ยวิธีการเข้าบอลของ FIFA นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมส่งส่งบอลให้เขาอีกทีนึงครับ วิธีการเข้าบอลของ FIFA นะครับ เรากดเหมือนเมื่อกี้ถูกแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราเข้าไปใกล้ที่จะได้บอลแล้วเนี่ยให้เรากดสี่เหลี่ยมหนึ่งที คือเป็นการแท็กหรือว่าเอาขาเนี่ยเข้าไปเอาขาเข้าไปแหย่บอลออกมาจากคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ผมเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมจะวิ่งประคองก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึงนะครับเอาบอลให้เขาอีกทีนึง คือเราต้องกดสี่เหลี่ยมเพื่อที่ให้นักเตะเนี่ยแหย่ขาเข้าไปแย่งบอลนะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหมถ้าเรากดสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นนักเตะมันจะแหย่ขาเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยครับมันจะวิ่งเข้าไปชนเลยเห็นไหมมันจะวิ่งเข้าไปเบียดเลยมันจะอ้าขาออกเพื่อที่ดักบอลนะครับ แต่ถ้าเรากด อาร์ หนึ่ง กับกากบาทอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการวิ่งประคองไปเท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับคำถามแบบนี้เยอะมากนะครับ ที่ทักไลน์เข้ามาถามผมนะครับ แล้วก็ในการกด skill นะครับ ในการกด skill ของนักเตะนะครับ ในการกด skill ของนักเตะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ วิธีการกด skill นะครับ จะอยู่ที่อนาล็อกฝั่งขวานะครับอนาล็อกฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการใช้ skill ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ skill กดยากกดง่ายอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยนะครับ อย่างตัวนักเตะที่ค่าพลังสูงๆเนี่ยก็ skill ก็จะใช้ง่ายนิดนึง ก็จะมีท่าที่หลากหลายกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะอันนี้ผมจะกดแบบปกตินะครับ โดยที่ไม่กดสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตนะครับ มันจะได้แค่วิ่งประคองนะครับ มันจะไม่เข้าไปแย่งให้เราเนี่ยครับ มันจะประคองอยู่ใกล้ๆบอล แต่ถ้าเรากดสี่เหลี่ยมไปด้วย เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยมันจะเอาขาเข้ามาแหย่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเรากดสี่เหลี่ยมทุกครั้งเวลาที่เราเข้าแย่งบอลเนี่ย มันจะทำการเอาขาเข้ามาแหย่ให้เรานะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกดูกันได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่น FIFA เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาจูนนิดนึงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งค่าจอยให้เป็นเหมือนผมก่อนนะ คือตั้งค่าจอยให้เป็นเหมือนสมัยเราเล่น เปสหรือว่า Winning นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่ตั้งค่าจอยแล้วมากดแบบผมเนี่ย เดี๋ยวอาจจะใช้งานไม่ได้ผลแล้วเดี๋ยวอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมทำเหมือนกันแล้วทำกดเหมือนกันแล้วทำไมยังไม่เข้าบอลให้อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน อ่าเดี๋ยวจะลองให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หรืออีก trick หนึ่งคือการกด แอล สอง นะครับ แอล สอง ฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับ มันจะเป็นการประคองแบบนี้นะครับ ลองสังเกตนักเตะ เอ ไอ ผมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับ ผมส่งบอลให้เขาก่อนนะครับ
Well, that's straightforward for the goalkeeper.
อ่ะ ถ้ากดถ้ากด แอล สอง เนี่ยเห็นไหมนักเตะเนี่ยลองดูนะครับมันจะวิ่งประคองแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะไม่เข้าพรวดพลาดครับมันจะเป็นการวิ่งแบบเออเหมือนเออเหมือนโซนเหมือนโซนในแต่ละพื้นที่นะครับเนี่ยครับมันจะไม่เข้าพรวดพลาดนะครับอันนี้คือกดอ่า แอล สอง ค้างไว้นะครับ
Out here in the
นี่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะกด แอล สอง ค้างไว้นะครับมันจะไม่เข้าบอลพรวดพลาดนะครับผมถ้าเราไปกดวิ่งเร็วแล้วกดเข้าไปแท็กเนี่ย
To get the header in, but off target,
บางทีมันจะแบบสกัดไม่โดนแล้วมันจะหลุดเลยหลักๆผมก็จะใช้เป็นแบบอ่า แอล สอง สลับกับ อาร์ หนึ่ง นะครับเพื่อเป็นการประคองโซนพื้นที่ไปเรื่อยๆพอได้จังหวะเราค่อยกดปุ่มสี่เหลี่ยมแค่นั้นเองนะครับไม่ยากนะครับเนี่ยเนี่ยผมจะกด แอล สอง ดักไปเรื่อยๆนะครับพอได้จังหวะปุ๊บเราก็กดสี่เหลี่ยมแย่ง เนี่ยครับพอได้จังหวะปุ๊บเราก็กดสี่เหลี่ยมเข้าไปแย่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนโอเค
Defending there.
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับก็ยังไงใครที่เพิ่งลองเล่น FIFA เป็นครั้งแรกก็ลองตั้งค่าจอยให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ลองมาใช้วิธีแบบนี้ดูนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น พี เอ ส สาม พี เอ สี่ พี เอ ห้า หรือว่าใน พี ซี หรือว่าใน Xbox เองนะครับวิธีการยืนบอลของ FIFA จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรากดเข้าแย่งบอลปุ๊บแล้ว เอ ไอ มันจะวิ่งไปเสียบมันจะวิ่งเข้าไปแย่งบอลมาให้จากเท้านะครับเราต้องกดแท็กเข้าไปชนทุกครั้งนะครับเวลาเราเข้าไปแย่งบอลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมมีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากรบกวนกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยมีอีกหลายคนเลยมีแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ